แปลมคธเป็นไทยประโยคปท.7 พระราชาตรัสว่าดีละเจ้าข้า ขอพระคุณเจ้าทั้งหลายจงหมดคิดระแวงสงสัยกระทำเถิด อาณาจักรจงไว้เป็นภาระของข้าพเจ้า ธรรมจักรจงเป็นภาระของพระคุณเจ้าทั้งหลาย ขอพระคุณเจ้าโปรดใช้ข้าพเจ้าเถิดเจ้าข้า จะให้ข้าพเจ้าทำอะไร พระเถระกล่าวว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร ขอพระองค์โปรดเกล้าให้สร้างสถานที่นั่งประชุมสำหรับภิกษุทั้งหลาย ผู้ทำสังคายนา พระราชาตรัสถามว่า จะให้ข้าพเจ้าสร้างณที่ไหนเจ้าข้า พระเถระถวายพระพรว่า ควรสร้างที่ถ้ำสัตบัญข้างภูเขาเวภาระบรรพต ขอถวายพระพร แปลไทยเป็นมคธประโยคปท.8 สาธุพันเต วิสัทธากโรธะ ไมหังอาณาจักกัง ตุมหากังธรรมจักกังโหตุ อาณาเปทะ มังพันเตกิงกโรมีติ สังคหังกโรนตานัง ภิกขูนัง นิสันนิสัชชนัตฐานัง มหาราชาติ กัตถะกโรมิพันเตติ เวภาระปัปปตะปัสเส สัตตะปันนะคุหาดวาเร กาตุงยุตตัง มหาราชาติ